สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาสอน การคูณหารเศษส่วนนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เราจะเอาสองนะคะมาคูณเก้านะคะแล้วเอา สองคูณเก้ามาไว้ตรงข้างบนนะคะ แล้วเราเอา ห้าคูณหกนะคะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วหก คูณห้านะคะได้สามสิบนะคะ แล้ว สองคูณเก้านะคะได้สิบแปดนะคะ เรา สาม สามารถใช้แม่หกในการตัดทอนนะคะ หก สามได้สิบแปดนะคะตัดสิบแปดนะคะใส่สามข้างหลังนะคะ แล้วหกห้าได้สามสิบนะคะตัดสามสิบใส่ห้าตรงนี้นะคะ มันไม่มีหาร สามกับห้ามันไม่มีหารอะไรลงตัวแล้วนะคะแล้วก็ตอบเลยนะคะสามส่วนห้านะคะต่อไปนะคะมันเป็นคูณนะคะ เราจะเอาเศษนะคะมาคูณเศษนะคะส่วนมาคูณส่วนนะคะ หกห้าได้สามสิบนะคะแล้วก็ใส่สามสิบตรงนี้นะคะ แล้ว เจ็ดคูณแปดนะคะ ได้ห้า ห้าสิบหกนะคะ แล้วมันตัดทอนด้วยแม่สอนนะคะ สองหารสามสิบได้ได้สิบห้านะคะตัดสามสิบนะคะ ใส่สิบห้าข้างหลังนะคะ แล้วสองหารห้าสิบหกนะคะ ได้ ยี่สิบ แปดนะคะ ตัดห้าสิบหก ใส่ ยี่สิบแปดตรงข้างหลังนะคะ และ ก็เท่ากับนะคะ สิบห้านะคะ ส่วน ยี่สิบแปดนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ลองนำวิธีนี้ไปลอง ทำดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องติวเตอร์น้อย พาเรียนพาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ